พี่แดงจะพามาทำแกงส้มมะรุมนะคะ นี่คือวัตถุดิบค่ะ มีมะรุม มีกุ้ง 1 กิโล แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก มีพริกแกงซื้อมาจากตลาด แล้วก็เราตำพริกแกงเพิ่ม แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็กะปินิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่แดงจะพามาทำค่ะ วัตถุดิบที่เราเตรียมตำลงไป พอเราตำกระเทียมแล้วก็กระชายได้ที่แล้วเราก็เอาพริกแกงที่ซื้อมาจากตลาด พริกแกง แกงส้ม ตำรวมกันลงไปเลยค่ะ เพราะเราแกงส้มกุ้งคาวมันจะได้ไม่แรง ใส่กะปิลงไปค่ะ พอเราตำได้ที่แล้วเราใส่กะปิลงไป ตำให้มันเข้ากันอีกนิดนึง ตอนนี้เราจะได้พริกแกงที่หอมนะคะ พอเราตำพริกแกงได้ที่แล้วเนาะ เราก็ตักขึ้นมา เดี๋ยวไป ตักน้ำร้อนกัน น้ำใกล้เดือดใส่พริกแกงลงไปเนาะ พริกแกงที่เราตำไว้ค่ะ แล้วก็ละลาย พอน้ำเดือดแล้ว เราเอากุ้งลงไปลวกก่อน พอเราลวกเสร็จแล้วเราเอาขึ้นมาพักไว้ก่อน เพราะว่ากุ้งถ้าอยู่นานแล้วมันจะแข็ง เนี่ยค่ะ พอลวก เดี๋ยวตอนนี้ให้มันได้ที่ก่อนแล้วเราค่อยเอาขึ้นนะคะ